ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการ คำนวณ mesh current สาม ลูปนะครับ สมมุติว่า เรามีวงจร ลักษณะดังนี้นะครับ โดยลักษณะวงจรนี้ก็ จะเป็นวงจรแบบสามลูปนะครับ เป็นวงจรแบบสามลูป ก็ จะมีในส่วนของ R นะครับ ก็จะเป็นให้เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ ห้า นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ให้เป็น บี หนึ่ง แล้วก็แบตเตอรี่ บี สอง นะครับ ก็ในส่วนนี้ เราจะใช้ค่า R เป็นค่าที่คำนวณง่ายๆแล้วกันนะครับ ห้า โอห์ม สิบ โอห์ม สิบห้า โอห์ม อาร์ ห้า เท่ากับ ยี่สิบ โอห์มแล้วกันนะครับ อาร์ สี่ ยี่สิบห้า โอห์ม ส่วนแบตเตอรี่ก็ใช้แรงดันที่สามารถคำนวณได้ง่ายๆนะครับ ก็ใช้เป็น สิบ โวลต์ กับ สิบห้า โวลต์แล้วกัน ก็ลักษณะของวงจรดังนี้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ในลักษณะของเมช มัน มีทฤษฎีที่บอกว่านะครับ ก็คือเมชเนี่ยจะใช้ Kirchhoff Voltage Law นะครับ เป็นหลัก คือ หลักการ เราจะใช้ กระแสเนี่ยสร้างลูป โดยความต้านทานทุกตัวในวงจรนะครับ จะต้องมี ลูปกระแส ผ่านหนึ่งลูปนั่นก็คือหลักการง่ายๆนะครับ สมมุติว่าผมสร้างลูปกระแสในลักษณะดังนี้ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักการมีอยู่แค่เพียงว่า ความต้านทานทุกตัวจะต้องมีกระแสไหลผ่านอย่างน้อยหนึ่งกระแสนะครับ ผมให้ตัวนี้เป็นลูปกระแส ไอ หนึ่ง นะครับ ลูปกระแส ไอ สอง แล้วก็ลูปกระแส ไอ สาม ในลักษณะดังนี้ ก็เริ่มเขียนสมการในลูปกระแส ไอ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ ในลูปกระแส ไอ หนึ่ง เนี่ย กระแสได้ไหลผ่านนะครับ กระแสได้ไหลผ่าน ความต้านทานอยู่ทั้งหมด สองตัวนะครับ ความต้านทานสอง สองตัว ยี่สิบห้า กับ ห้า เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ยี่สิบห้ บวกห้า ไอ หนึ่ง ยี่สิบห้าบวกห้า ไอ หนึ่ง มีความต้านทานอื่นมาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับไม่มีความต้านทานอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ ลักษณะนี้เจอขั้วอะไรนะครับเจอขั้วบวก บวกสิบเท่ากับศูนย์นะครับ ย้ายสมการนะครับก็เป็นสามสิบ ไอ หนึ่ง เท่ากับลบสิบเป็นสมการที่หนึ่ง นี่คือสมการที่หนึ่งที่ได้ ต่อไปนะครับสมการที่สอง สมการที่สองเขียนได้ยังไงว่าอันนี้ลูป ไอ หนึ่ง นะครับ ลูป ไอ หนึ่ง ต่อไปลูป ไอ สอง ในลักษณะของลูป ไอ สอง เนี่ย ลูป ไอ สอง ผ่านความต้านทานสองตัวเช่นกันนะครับคือ อาร์ สอง กับ อาร์ ห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเขียนได้ว่า สิบ บวก ยี่สิบ ไอ สอง นะครับลูป ไอ สอง เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วไปผ่านแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เจอขั้วลบนะครับ ลบสิบ ตรงนี้นะครับผ่านเจอขั้วลบ ลบสิบ ดังนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย ผลที่ได้ มีค่ากระแสตัวอื่นมาเกี่ยวข้องอีกหรือเปล่า ในที่นี้นะครับมีกระแสตัวนี้นะครับ กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ ห้า เช่นกันแต่เป็น ไอ สาม เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็น ลักษณะมันไหลสวนทางกันนะครับ ไอ สอง ไหลลง ไอ สาม ไหลขึ้นนะครับสวนทางกันเพราะฉะนั้นการสวนทางกันก็คือติดลบ นะครับก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบ ไอ สาม เขียนสมการให้ดูง่ายขึ้นนะครับมันก็จะได้ ออกมาว่า สิบ ยี่สิบ ก็จะเป็นสามสิบ ไอ สอง นะครับ ลบยี่สิบ ไอ สาม ย้ายข้างสมการนะครับ ตัวนี้ย้ายข้ามมาฝั่งนี้ ก็จะเท่ากับสิบเป็นสมการที่สอง ต่อไปนะครับต่อไป ในลูป กระแส ไอ สาม ในลูปของกระแส ไอ สาม นะครับถ้าเราดูกันในส่วนของลูป ไอ สาม เนี่ย จะเห็นได้ว่ากระแสไหลผ่านความต้านทานสองตัวเช่นกันคือ อาร์ สาม กับ อาร์ ห้า นะครับ เพราะฉะนั้น สิบห้า กับผ่าน อาร์ สิบห้า โอห์มกับ ยี่สิบ โอห์มนะครับก็จะเขียนได้ว่า สิบห้า บวก ยี่สิบ ไอ สาม นะครับ สิบห้าบวกยี่สิบ ไอ สาม เสร็จแล้วไปเจอขั้วอะไร ตรงนี้มาเจอขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ พิจารณาตามการไหลของลูปกระแสนะครับ เจอขั้วบวกของแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็นบวก สิบห้า โวลต์ แล้วเจออะไรอีกนะครับ มีกระแสตัวอื่นมีมาเกี่ยวข้องไหมนะครับ ก็มีกระแสตัวอื่นมาเกี่ยวข้อง กระแสที่มาเกี่ยวข้องคือกระแส ไอ สอง ไอ ห้า ไหลขึ้นนะครับ ไอ สอง ไหลลง ในลักษณะนี้ก็คือ ไอ สอง ไหลสวนทางนะครับ การที่ ไอ สอง ไหลสวนทางก็จะต้องติดลบนะครับ ลบ ยี่สิบ ไอ สอง ในลักษณะดังนี้นะครับ เขียนสมการให้ดู ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็น สามสิบห้า ไอ สาม แล้วก็ลบ ยี่สิบ ไอ สอง เท่ากับบวกสิบห้านะครับ บวกสิบห้าย้ายข้างสมการไปนะครับ ก็จะกลายเป็น ลบสิบห้าเป็นสมการที่ สาม เมื่อได้ทั้งสามสมการแล้วนะครับ เราก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของ determinant นะครับ รูปของ determinant อย่างเช่นตัวแรกก็จะเป็น เขียนอยู่ ในรูปนะครับ determinant เขียนอยู่ในรูปของ determinant เราจะได้ว่า สามสิบ ไอ สอง ไม่มีเป็นศูนย์นะครับ ไอ สอง ไม่มีเป็นศูนย์ ไอ สาม ไม่มีเป็นศูนย์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง เสร็จแล้วค่าแรงดันเท่ากับลบสิบ ในสมการที่สองนะครับ ในสมการที่สอง ไอ หนึ่ง ไม่มีเป็นศูนย์ ไอ สอง มีค่าเป็นสามสิบ ไอ สาม มีค่าเป็นลบยี่สิบ ไอ สอง แล้วก็ แรงดันมีค่าเท่ากับสิบนะครับ ในสมการที่สาม นะครับ ในสมการที่สามไม่มี ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์ ไอ สาม ไอ สอง มีค่าเป็น ลบ ยี่สิบ ไอ สาม มีค่าเป็นสามสิบห้า ไอ สาม มีแรงดันเป็นลบสิบห้า ลักษณะดังนี้นะครับ ก็เป็นการเขียนให้อยู่ในรูปของ determinant นะครับ ก็จะได้ รูปแบบของสมการออกมาดังนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหาค่าในส่วนของค่า d นะครับ ค่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ค่า d ก็ สามสิบ ศูนย์ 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 สามสิบ ลบยี่สิบ ศูนย์ ลบยี่สิบ สามสิบห้า จะได้ค่า d ออกมามีค่าเท่ากับ สำหรับค่า d นะครับ เมื่อเราทำการหาค่า determinant เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ค่าตัว d ออกมาเป็น หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วเมื่อเราได้ค่า d หาค่าอะไรต่ออีกก็จะเป็นการหาค่า ไอ หนึ่ง นะครับ ไอ หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสิบ สิบ ลบสิบห้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์ สามสิบ ลบยี่สิบ ศูนย์ ลบยี่สิบ สามสิบห้า ก็คือเอาค่าที่ได้เนี่ยมาแทนในคอลัมน์หนึ่งนะครับ เอาตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาแทนในคอลัมน์ที่หนึ่ง แล้วก็หารด้วยค่าของ d ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ หกพันห้าร้อย นะครับ ลบ หกพันห้าร้อย ส่วนด้วย หนึ่งเก้าห้าศูนย์ศูนย์ ก็จะได้ค่ากระแสออกมาเป็น ลบ ศูนย์จุดสามสาม แอมป์นะครับ ตัวนี้คือค่าที่ได้ในส่วนของ ไอ หนึ่ง ไอ สอง นะครับ ไอ สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไอ สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ แล้วเอาพจน์นี้นะครับ พจน์นี้ ไปแทนในคอลัมน์ที่สองนะครับ ก็จะได้เป็น ลบสิบ สิบ ลบสิบห้า แล้วก็จะได้เป็น ศูนย์ ลบยี่สิบ สามสิบห้า นะครับ หารด้วย d เหมือนเดิมนะครับ ผลที่ได้นะครับ ผลที่ได้ก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ปัดทศนิยมแล้วนะครับ ถ้าเราจะให้ละเอียดเราก็ควรอาจจะเขียนเป็นในส่วนของมิลลิแอมป์นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือ ไอ สาม จะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ ก็เอาคอลัมน์ตัวนี้นะครับ ไปแทนในคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สามสิบ ยี่สิบ แล้วก็ลบสิบ สิบ ลบสิบห้า หารด้วยค่าของ d ผลที่ได้นะครับ ผลที่ได้ เราก็จะได้มีค่าเท่ากับ ลบ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ส่วนด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็จะได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดสามแปด แอมป์ ก็เป็นอันว่าหาคำตอบได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม ก็มาดูในภาพวงจรนะครับ ไอ หนึ่ง ได้ค่าติดลบ แสดงว่าค่ากระแสที่แท้จริงน่าจะเป็นไปตามลูกศรสีส้มนะครับ คือ ไอ หนึ่ง มันติดลบ เพราะฉะนั้นได้ค่ากระแสที่แท้จริงดังนี้นะครับ ส่วน ไอ สอง เป็นบวกก็คือมีทิศทางตามนี้ ส่วน ไอ สาม มีค่าติดลบนะครับ แสดงว่าค่ากระแสที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มันก็จะสวนทางกัน ก็จะเป็นในลักษณะดังนี้นะครับ ดังนั้นที่เหลือก็แค่ไปคำนวณว่าค่ากระแส ไอ อาร์ หนึ่ง ไอ อาร์ สอง ไอ อาร์ สาม ไอ อาร์ สี่ และ ไอ อาร์ ห้า มีค่าเท่ากับเท่าใด ก็น่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปในส่วนของคำตอบที่ถูกต้องโดยการปรูฟด้วยโปรแกรม OrCAD นะครับ ก็เป็นอันว่าจบในส่วนของเมชสามลูป จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ มันค่อนข้างง่าย เรียบร้อย